สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไพ่อยากบอกอะไรคุณของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 15 กันยายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่เนี่ยเป็นไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีไพ่ของไพ่ใบแรกของคุณ มีไพ่ของ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ เป็นไพ่ของความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในตัวของคุณเอง มีไพ่ของความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของการฝ่าฟัน การเผชิญหน้า การแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะ มีการที่มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้น การบล็อกการติดต่อการสื่อสาร หรือเป็นการที่คุณแข่งขันกับตัวของคุณเองด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Magician ผู้รู้คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ เป็นไพ่ของคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่เหมือนกับการที่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้ไว เรียนรู้ได้เร็ว มีความรู้ในหลาย ๆ ด้านในตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของเดทจบเลิกราพ่อไม่แม่ไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงนะ เป็นไพ่ของความพลัดพราก ความผิดหวัง ความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีไพ่แห่งการที่คุณจะอยู่กับความเป็นจริง หรือการที่คุณจบกับใครสักคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Six of Cup เป็นการเริ่มต้น ความรักของคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาส การง้อขอคืนดีคิงถือเหรียญเป็นการที่คุณอาจจะเคย support กับอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้ว คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง คุณเป็นคนที่เหมือนกับคนที่รักคุณคนยาก แต่ถ้าคุณได้รักแล้ว คุณทุ่มเทคุณเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นการที่นิ่งขึ้น หรือการที่คุณมาพักผ่อนหรือการดูแล หรือการรักษาตัวของคุณเองก็ได้นะครับ เป็นการที่สามไม้เท้าเป็นในตำแหน่งความคิดของคุณอาจจะมีไพ่แห่งการวางแบบแผน การวางเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของคุณก็ได้ มีเกณฑ์ที่ขยับขยายในหน้าที่การงานของคุณนะครับ มีการที่มีไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นการที่มีคนที่ พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักหรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณลืมกับสิ่งเก่าๆไม่สตรองแล้วก็ได้นะในความคิดของคุณในอนาคตของคุณอาจจะมีไพ่แห่งการที่คุณเข้มแข็งขึ้นคุณทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมามากพอแล้วก็ได้คุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ King of ครับราชาถือถ้วยเป็นการที่มีไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้หรือมีการที่คุณกลับมาถือความรู้สึกคุณเป็นคนที่ห่วงใยใครหรือการที่ดูแลใครนะมีไพ่แห่งการที่คุณเอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่คอย take care คอยเอาใจใส่กับคนที่คุณรักด้วยก็ได้นะครับเพราะมีไพ่แห่งการที่เหมือนคุณถืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจของคุณหัวใจดวงนี้คุณอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับ มีไพ่ของเพียงแค่ต้องรอสักพักหนึ่งวันเวลาสิ่งต่างๆการที่ความรู้สึกที่เสียใจกำลังที่จะผ่านพ้นไปวันเวลาดีๆห้วงเวลาดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของการกลับมาการดำเนินการตามกระแสการหวนคืนของคนอดีตของคุณด้วยก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่มีคนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของโซวินโลพลังงานของพระอาทิตย์นะเป็นพลังงานแห่งเวลาแห่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในชีวิตของคุณนะครับการที่เห็นในจิตใจใต้สำนึกในตัวของคุณเองพลังงานของ สิ่งดีๆความรู้สึกดีๆในตัวของคุณกำลังที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณนะครับเป็นการที่มีความสำเร็จในตัวของตัวเองนะครับของชาวธาตุดินนะเป็นไพ่ของเซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบไพ่อยากที่จะบอกอะไรคุณนะครับ ที่มีไพ่ของการที่มีการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเหมือนกับคุณกับเขาอาจจะเคยห่างกันไปนานหรือปิดกั้นไปนานหรือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบมีคนที่คิดถึงห้วงเวลาดีๆวันเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยเป็นอนาคตด้วยกันและกันก็ได้นะครับเป็นไพ่ของเดอะสตาร์เนี่ยคิดถึงวันที่คุณเคยเหมือนได้เริ่มต้นกับเขาได้ดูแลได้ห่วงใยแต่มีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมากับอดีตที่ผ่านมานะครับขอดูไพ่ของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะครับ ที่จบออกมานะครับเป็นไพ่การที่คุณอาจจะพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่านะมีไพ่ของสี่ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตเคยลงหลักปักฐานเคยสร้างอนาคตด้วยกันหรือการที่คุณมีอนาคตร่วมกับเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่ของปัญหาความขัดแย้งอาจที่เป็นไพ่แห่งการที่บุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มา ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องราวความรักของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ The Fool การหลุดพ้นหรือคนคนนี้ที่มีไพ่แห่งความที่ไม่ได้แคร์คุณหรือเป็นคนที่คบไปเรื่อยหรือการที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณก็ได้คนคนนี้ที่ไม่มีแบบแผนในชีวิตของเขาก็ได้นะเป็นไพ่ของ The Fool เนี่ยคนที่อาจที่เป็นไพ่แห่งการคบไปเรื่อยรักไปเรื่อยในตัวของเขานะครับเป็นไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการเอาใจใส่ในตัวของคุณเอง Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญราชินีแห่งความมั่นคงนะมีไพ่แห่งการที่เหมือนมีความมั่นคงคุณกับเขาเคยเป็นคู่คิงเหรียญควีนเหรียญกันเคยมีแบบแผนเคยวางอนาคตแต่กับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะที่เป็นไพ่แห่งการที่มีความลับการปิดบังการซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกก็ได้หรือการที่คุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้กับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนคนนี้ที่มีไพ่ของการที่เขาเป็นคนที่ชอบตีกรอบให้กับคุณด้วยก็ได้นะหรือเป็นไพ่ของคนที่มีหน้าที่การงานตำแหน่งใน สายงานรับข้าราชการด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่ของคนที่มีการที่คุณเป็นคนที่ดูแลใครห่วงใยใครแล้วคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่ปกป้องเหมือนพ่อดูแลลูกก็ได้นะมีไพ่ของคนที่ห่างกันหรือต่างกันโดยระยะทางก็ได้ในวันเวลาที่เนิ่นนานไปแล้วมันอาจจะเป็นไพ่แห่งการที่คุณค่อยๆเริ่มทำใจในความรู้สึกในตัวของคุณแล้วก็ได้มีไพ่ของ7ถ้วยโอกาสต่างๆที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองในความฝันในความหวังในสิ่งที่ตั้งใจในการลงมือทำในตัวของคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นในความคิดของคุณใหม่ได้เสมอนะเพราะคุณเป็นคนที่มีความเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ The Magician เนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งในตัวของคุณเองเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเป็นคนที่หาความรู้รอบๆตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่เสียดายมีคนที่เสียดายในวันที่คุณหลุดมือไปหรือการที่คุณได้เริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยคนที่เคยดูแลคนที่เคยเอาใจใส่มีคนที่คิดถึงนะมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นอนาคตเคยเป็นคู่กันมีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขาของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณมีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของ The Fool เนี่ยเป็นคนที่อาจจะในวันที่ขาดคุณไปเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจหรือเป็นฝ่ายเขาที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาด้วยก็ได้นะเป็นไพ่แห่งความเสียใจเสียดายกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บกับการกระทำของเขาในลึกๆแล้วคนอดีตของคุณอาจจะ รู้สึกเสียใจและเสียดายไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาทักทายในตอนนี้อยู่ก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของ King of Wands ราชาแห่งไฟคนคนนี้ที่มีไพ่แห่งความมุมานะคนที่ขยันคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของเขาก็ได้เป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่อาจจะเคยทำผิดไว้กับคุณเป็นไพ่ของการที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความในตอนนี้เป็นไพ่แห่งความผูกมัดความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดก็ได้นะมีไพ่ของคนที่อยากกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เดินหน้ากลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรกับอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะขอดูไพ่ของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ มีพลังงานของการที่คุณอาจจะอยากมีไพ่ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนใหม่ที่เข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณแล้วก็ได้นะหรือคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาหรือมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคุณจะดูถึงการกระทำและสิ่งต่างๆที่เขาเข้ามาเอาใจใส่คุณนะครับเป็นไพ่ของคนที่เข้ามาเปย์คุณก็ได้นะหรือการที่มีไพ่ของคนที่เป็นคนที่ใจดีคอยเอาใจใส่คุณด้วยก็ได้นะครับขอดูไพ่พลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับมีไพ่ของไพ่ชาวธาตุที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนคนที่เกิดวันพุธก็ได้นะขอดูไพ่พลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ดินนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ The Moon นะครับเป็นไพ่ของความคิดถึงความโหยหามีไพ่ของในความคิดอาจจะยังคิดถึงอยู่ยังลืมใครสักคนในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้วดูแลใครแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่มีไพ่ของ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ของความพันธนาการโซ่แห่งความผูกมัดโซ่แห่งความพันธนาการไม่ว่าคุณกับเขาจะมีลูกด้วยกันหรือทรัพย์สินด้วยกันหรือการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดก็ได้หรือมีไพ่ของคนที่ได้หลงไปกับความรู้สึกที่เป็น Devil ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขากลับมามีสติในตัวของเขาเขาจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงและเสียดายสิ่งดีๆในการที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนนั่งอยู่นะท่ามกลาง มรสุมคือ ที่เข้ามาถาถมเขาอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเป็นไพ่ของการที่เขามีปัญหาในช่วงนี้ของเขาก็ได้กับการกระทำที่เขาทำดึงความรักเป็นมือที่3ก็ได้หรือเขาเสียใจเรื่องคำพูดที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ Eight of Cups นะมันเป็นไพ่ของ3ถ้วยนะครับเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะทำหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าในตอนนี้ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะเพราะมีไพ่ของ3ถ้วยในปัจจุบันของคุณนะครับเป็นไพ่ของ King of Cup ราชาถือถ้วยการกลับมาถือความรู้สึกในตัวของคุณหรือมีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่คิดได้มีคนคนหนึ่งที่รู้ถึงการกระทำหรือเขาไปพบเจอใครคนคนนั้นของเขาอาจจะมีไพ่แห่งความหลอกลวงหรือเป็นไพ่แห่งการที่ไปพบเจอก็เหมือนเขาหวาดระแวงว่าจะได้กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมันอาจที่จะส่งผลถึงเขาแล้วในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นไพ่ของคิงเหรียญนะมีไพ่ของดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะเป็นไพ่แห่งการที่ติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆในตัวของเขาอยู่ก็ได้เหมือนไปต่อไม่ได้เหมือนการที่มีคนที่หลอกเคลียร์ใจด้วยกันอยู่ด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของสามไม้เท้าเป็นไพ่ของการที่สร้างเป้าหมายไปด้วยกันก็ได้ในความคิดของเขาเขาอาจจะมีไพ่ของการที่มีความหวังความฝันในอนาคตข้างหน้าของเขาก็ได้เขาอยากที่จะมีคู่คนที่เอาใจใส่คนที่พร้อมที่จะเคียงข้างพร้อมที่จะก้าวเดินในวันที่เขามีปัญหาในวันที่เขาเศร้ามีคุณคอยให้คำปรึกษาแก่เขาก็ได้ในตอนเนี้ยเหมือนเขาไปคบเจอใครคนคนนั้นอาจจะใช้อารมณ์กับเขาใช้คำพูดรุนแรงกับเขาหรือกับการที่มีต่างฝ่ายต่างมีอีโก้หรือต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะอยากกลับเข้ามาติดต่อพูดคุยทักทายกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่ของสติกับกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอเป็นไพ่ของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยเป็นไพ่ของคำมั่นคำสัญญานะเป็นไพ่ของความเท่าเทียมก็ได้นะครับเป็นการที่มีคนคนหนึ่งที่รู้สึกถึงคำผิดหรือเขาเป็นคนที่คิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำให้คุณกับเขาต้องจบกันออกมาก็ได้ผิดคำสัญญาผิดคำพูดกันมาก็ได้นะครับเป็นไพ่ของไพ่ Knight of Cup อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาและเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้กับทุกๆอย่างกับคนใหม่ของเขาก็ได้นะกับการที่เขาไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ไปเรียนรู้มันจะไม่มีข้อเปรียบเทียบมันไม่มีข้อชั่งใจในความคิดของเขาในตอนนี้ของเขาเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจนะเป็นฝ่ายเขาที่ติดแงกความทุกข์ในตอนนี้ของเขาก็ได้นะอยากกลับเข้ามาขอโทษขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของความคิดของเขามีไพ่ของความเสียใจสี่ถ้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนความโดดเดี่ยวเหมือนกับความที่นิ่ง ในตัวของเขาด้วยก็ได้นะเหมือนความเหงาที่ไม่มีคุณที่คอยดูแลเขา อยากให้โชคชะตาหมุนวันเวลาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับมีคนที่อยากวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตานะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเขาจะกลับเข้ามาเอาใจคุณทุกอย่างขอร้องขออ้อนวอนขอคืนดีกับคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของการที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์คุณเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับขอดูไพ่พลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีไพ่ของ3ถ้วยนะคนคนนี้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินก็ได้หรือคุณอาจจะไปได้พบเจอกันในการที่ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ก็ได้นะคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของความคิดถึงนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณได้พบเจอใครแล้วอ่ะคนคนนี้จะมีไพ่พลังงานของคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลคนที่จะคอยคิดถึงคุณคนที่จะคอยเหมือนคอยทักทายคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้ King of Wands ราชาถือไม้เท้าคนคนนี้อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญในวันที่คุณนิ่งขึ้นในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งขึ้น ในตอนนี้ก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีไพ่ของความมีเสน่ห์มีทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่า คุณอาจจะมีพร้อมทุกๆอย่างแล้วก็ได้แต่กับเรื่องความรักอาจที่จะเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมานะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนตกอยู่ในการที่เป็นความรักที่เป็นมือที่3หรือมีไพ่แห่งการที่มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงอยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะมีไพ่ของ Six of Cups เป็นไพ่ของคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันที่สร้างอนาคตร่วมสร้างร่วมทำด้วยกันนะครับโอกาสแห่งการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขามีไพ่ของ Queen เหรียญ นะมีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าด้วยเซนส์ของคุณคุณเป็นคนที่อ่านใจคนเป็นคุณเป็นคนที่อ่านความคิดคนได้เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับเซนส์ของคุณช่วงนี้อาจจะมีเซนส์แรงในความรักในความสัมพันธ์นะคุณจะรู้สัมผัสถึงความอบอุ่นและความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งเพราะคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของคนคนนี้มาหมดแล้วด้วยก็ได้นะครับเป็นไพ่ของความเสียใจความเสียดายมีไพ่ของการเดินหน้าสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในตัวของคุณนะมีไพ่ของ8เหรียญความพยายามความทุ่มเทการกลับเข้ามาคราวนี้คุณจะดูถึงความพยายามเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณดูแลเขาคุณห่วงใยเขาคุณทำทุกๆอย่างเพื่อเขาแต่เขาไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งดีๆที่คุณทำเพื่อเขาในวันที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองในวันที่คุณนิ่งขึ้น เขาจะรู้ค่าเห็นค่าในวันเวลาที่สายคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวของตัวเองได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการเดินหน้าในตัวของคุณมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆเสียใจกับการกระทำอยากขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเป็นคู่ควีน กับคิง ไม้เท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับของโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มองถึงสิ่งต่างๆมองถึงการกระทำมองถึงพฤติกรรมมองถึงความทุ่มเทของคนที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันใหม่นะครับในอนาคตข้างหน้าของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะขอดูไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินนะครับ Eight of Swords เป็นการที่ความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกการรับรู้แห่งความเป็นจริงและอยู่กับความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะเป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดท่านมีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยคุณจะสามารถผ่านต่ออุปสรรคและเรื่องราวร้ายๆในตัวของคุณไปได้เพราะเป็นไพ่ของ King of Swords ราชาแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วชาวธาตุดินถ้ามีไพ่ของ King of Swords ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองสูงเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่มองโลกในแห่งความเป็นจริงในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการตัดสินใจหรือเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของปัญหาที่เข้ามาก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะลังเลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้แต่จะสามารถตัดสินใจในตัวของคุณไปได้นะครับ Eight of Cups สองถ้วยนะเป็นไพ่ของการที่มีการพบเจอ คนที่ใช่พบเจอคนที่รู้ใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วเข้าใจต่างฝ่ายต่างเหมือนความคุ้นเคยเหมือนหยิบยื่นสิ่งดีๆนะความห่วงใยความเอื้ออาทรการดูแลการเอาใจใส่ถ้ามีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคุณอยากที่จะได้กับคนที่ชัดเจน เห็นคุณค่าจะไม่ทำให้เสียใจในเรื่องคำพูดคำจาและก็ดูแลและเอาใจใส่กันนะครับเป็นไพ่แห่งความเครียดความกดดันหรือในช่วงนี้อาจจะมีไพ่แห่งการที่ทำงานเยอะทำงานมากอาจที่จะไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองหรือการที่คุณหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวของคุณเองบ้างก็ได้นะมีไพ่ของ10เหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณนะเป็นไพ่ของมรดกทรัพย์สินก็ได้นะในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกทรัพย์สินด้วยก็ได้9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความมีเสน่ห์ความเป็นตัวตนของตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับชาวธาตุดินเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงด้วยนะมีไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ของความการที่คุณไม่เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆความผิดหวังความเศร้าความเสียใจที่ผ่านไปคุณกลับมาเข้มแข็งขึ้นนะมีไพ่ของการเป็น 6เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนการเป็นการกลับมาหรือการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับพอๆกันก็ได้นะในการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตรักของคุณน่ะคุณอาจจะมองถึงการที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนคอยเอาใจใส่คอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ King เหรียญนะ Knight ถือเหรียญเป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนในอนาคตข้างหน้าทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอแต่คุณรู้ว่าในปัจจุบันคุณวางแบบแผนไปในทิศทางใดจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับเป็นไพ่ของไพ่ Devil นะช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของคนที่เข้ามาหลอกลวงหรือหวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเงินของคุณก็ได้ช่วงนี้อาจจะมีไพ่แห่งการที่ระวังการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงในการลงทุนเสมอนะอาจจะคนที่เข้ามาอาจจะต้องดูให้ดีๆนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ปิดกั้นหรือการที่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในตัวของคุณเองเป็นไพ่แห่งความตั้งใจมีไพ่ของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะก้าวแห่งวันใหม่ของคุณสู่เป้าหมายในตัวของคุณก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เป็นคนที่มีความแบบแผนมีเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองนะมีไพ่แห่งการที่คนที่จะเข้ามาการพบเจอกับคนที่เห็นคุณเห็นค่า รู้ค่าในตัวของคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่จะมีการพบเจอในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ